ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับวันนี้ชวนมาเรียนรู้เรื่องอักษรต่ำนะครับเรามาผันอักษรต่ำกันขั้นตอนที่1นะครับเติมพยัญชนะอักษรต่ำให้ถูกต้องอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าอักษรต่ำเนี่ยแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวอักษรต่ำคู่ก็คือมีคู่ของมันอยู่ในอักษรสูงนะครับส่วนอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยไม่มีคู่นะ คำว่าพ่อคำว่าพ่อคือพยัญชนะพอพานกับพอสำเภา คอควาย มี ขอโทษครับคำว่าค้ามีคอควายคอคนแล้วก็คอระฆังอักษรต่ำเราจะไปไวนิดนึงเนาะเพราะว่าเราคุ้นเคยกับรูปแบบของใบงานแล้วนะครับฟันฟอฟันครับทองอันนี้เป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในพยัญชนะไทยเลยนะครับครอบครัวตัวทอเนาะมีทอทหารทอธง ทอนางมนโทแล้วก็ทอผู้เฒ่าครับซื้อก็ซอช้างมีชอช้างกับชอเชอนะครับแล้วก็สุดท้ายห่อคือฮอนกฮูกพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนี่คือหลักการจำอักษรต่ำคู่นะแล้วก็อักษรต่ำเดี่ยวก็งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกนะครับงูใหญ่งูก็คืองอใหญ่คือหอหรือยอครับ คือยอนะถ้าหอหอเนี่ยมันจะเป็นอักษรสูงเนาะมันจะขึ้นสไลเดอร์ไป นอนก็นอนหนู อยู่อยู่เป็นออ่างหรือยอยักษ์ครับ ยอยักษ์เพราะออ่างเป็นอักษรกลางเนาะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะก็คือนอนเนนจำง่ายๆถ้านอนหนูเป็นอักษรต่ำนอนเนนก็จะต้องเป็นอักษรต่ำด้วยเพราะว่าออกเสียงนอเหมือนกันนะครับเรื่องอักษรสูงกลางต่ำเนี่ยเราฟังที่เสียงของมันถูกไหม ริมรอเรือวัดวอแหวนโมมอม้าลีลอจุลาและแน่นอนถ้ารอจุลาเป็นอักษรต่ำลอลิงก็ต้องเป็นอักษรต่ำด้วยในคำว่าโลกนั่นเองนะครับ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ต่อไปตอนที่2เติมพยัญชนะอักษรต่ำคู่ที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงที่กำหนดให้นี่ไงนะครับเราก็จะมาทบทวนกันในตอนที่2นะครับอักษรสูงที่ให้มาก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับมี11ตัวทีนี้อักษรต่ำที่คู่กับเสียงของอักษรสูงลองออกเสียงอักษรสูงก่อนผอ ผอ เดี๋ยวขอปากกานะครับ ผอเห็นไหมเสียงสูงขึ้นฝอ ถอ ขอ สอ หอ และฉอนะครับ ทีนี้เสียงผอ ถ้าผอมันขึ้นสูงดังนั้นต่ำลงมาคือเสียงอะไรครับ พอ ถ้าฝอขึ้นสูงต่ำจากฝอก็ต้องเป็น ฟอ ถ้าถอขึ้นสูงต่ำจากถอก็ต้องเป็นทอแต่ก็อย่าลืมใส่ให้ครบนะครับจะเลื่อนขึ้นมาดูด้านบนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ทอทงทอนางมนโททอทหารทอผู้เฒ่าเนี่ย ต่อไปถ้าขอเสียงสูงถ้าขอสูงก็ต่ำลงมาเป็น คอนะครับ ใส่ให้ครบนะ ต่อไปสอ สอมันขึ้นสูงใช่ไหมต่ำลงมาเป็น ซอ หอขึ้นสูงต่ำลงมาเป็น หอและฉอขึ้นสูงต่ำลงมาเป็นชอก็คือชอช้างกับชอเชอนะ เรียบร้อยหน้าที่1ต่อไปหน้าที่2กัน เรามาผันวรรณยุกต์นะครับเราจะเริ่มต้นเหมือนกันกับอักษรกลางและอักษรสูงเลยก็คือแบบที่ไม่มีตัวสะกดแล้วก็เป็นสระเสียงยาวก่อนสังเกตก็ยังคงมี5ต้นนะครับที่เป็นต้นไม้เนาะตอนนู้นแต่อันนี้เนื่องจากเป็นอักษรต่ำก็เลยเป็นการขุดหลุมลงไปมีทั้งหมด5หลุมนะครับหลุมแรกเป็นเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาตามลำดับเหมือนเดิม ทีนี้ เริ่มต้นที่ช่องแรกนะครับให้คอควายสระอามาคอควายเป็นอักษรต่ำถูกต้องเนาะคออาคาทีนี้พอเติมไม้เอกปุ๊บ กระโดดข้ามรูที่2ไปเลยนะครับ สูงขึ้นไปเลยเป็นคออาคาไม้เอกค่า แล้วก็คออาคาไม้โทขาเห็นไหมครับสูงขึ้นเรื่อยๆเลยทำไมมันถึงไม่ลงมาที่ หลุมที่2ที่เป็นเสียงเอกก็เพราะว่ามันเป็นอักษรต่ำอยู่แล้วอะครับมันต่ำอยู่แล้วมันต่ำไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับมันก็เลยต้องขึ้นสูงนะมาเติมกันครับคออาคารูปวรรณยุกต์ไม่มีคออาคารูปวรรณยุกต์คออาคาไม้เอกก็รูปวรรณยุกต์ไม้เอกคออาคาไม้โทคาก็รูปวรรณยุกต์ไม้โททีนี้มาดูที่เสียงวรรณยุกต์เนาะ ในคำว่าคออาคาอยู่ รูที่1หรือว่าหลุมที่1ก็เป็นเสียงสามัญ คออาคาไม้เอกค่า ไปอยู่ที่หลุมที่3นะเป็นเสียงโทนะ แล้วก็คออาคาไม้โทคาก็เป็นเสียงตรีนะครับจะเห็นว่า อักษรต่ำเนี่ยใส่ได้แค่ไม้เอกแล้วก็ไม้โทเหมือนอักษรสูงเลยนะครับใส่ไม้ตรีกับไม้จัตวาไม่ได้จำได้ใช่ไหมครับพยัญชนะหมู่ที่เติมไม้ตรีและไม้จัตวาได้มีเพียงอักษร กลางนะครับทีนี้มาดูที่รูปและเสียง ไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีโอ้โหอักษรต่ำจะโหดนิดนึงเนาะเพราะว่าหลอกเราทั้งหมดเลยนะครับทั้งรูปทั้งเสียงเลยนะมาสรุปกัน อักษรต่ำผันได้กี่เสียงครับ3เนาะก็คือคาค่าขาตามนี้นะ พื้นเสียงพื้นเสียงก็คือยังโดยที่ยังไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคออาคาพื้นเสียงไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เป็นเสียงอะไรครับเนี่ยไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เป็นเสียง เสียงสามัญชื่อว่าเสียงสามัญนะ เติมไม้เอกแล้วเสียงเป็นยังไงครับสูงขึ้นหรือว่าต่ำลง สูงขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นอักษรต่ำอยู่แล้วเติมไม้เอกมันต่ำไปกว่านั้นไม่ได้แล้วก็ต้องสูงขึ้นคออาคาคาไม้เอกค่าเวลาที่คุณครูสอนลองใช้นิ้วชี้ขึ้นข้างบนนะครับคออาคาคาไม้เอกค่าแล้วก็คาไม้โทค้าก็เขย่งขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> อักษรต่ำมันต้องสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันอยู่ต่ำ ทีนี้มาเติมวรรณยุกต์ลงไปนะครับข้อที่1คำไหนคือคำว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้า ขึ้นต้นด้วยเมื่อเหมือนกันเลยแต่เช้าล่ะชอเอาเชาเชาไม่เอกเช่ามันยังไม่ถึงเนาะต้องเป็นเชาไม่โทเช้าขึ้นไปอีก ต่อไปข้อที่2คำไหนคือคำว่าท่าน้ำครับ ขึ้นต้นด้วยทออาทาไม่เอกท่าเหมือนกันน้ำอันนี้คุ้นอยู่แล้วเนาะเราเห็นคำนี้บ่อยๆนออำนำไม่โทน้ำนะครับ คำไหนคือคำว่าย่ำเท้าครับ ย่ำเท้า ลงเท้าอุ้ยทั้งพยางค์หน้าพยางค์หลังต่างกันหมดเลย <laughs> ยออำยำยำไม่เอกสูงขึ้นเป็น ย่ำ เจอละย่ำย่ำเท้านะครับทอเอาเท้าไม่โทเท้าเนาะ นี่แล้วคำไหนที่มีความหมายครับระหว่างยออูยูไม่เอกยู่ยออียีไม่เอกยี่ยู่ยี่กับยออูยูไม่โทยูแล้วก็ยออียีไม่โทยียูยี <laughs> ยู่ยี่เนาะยู่ยี่คืออะไร แบบยับยู่ยี่นะครับ ข้อ5 <laughs> ตอบได้เลยเนาะอันนี้ม้าน้ำนะครับมอามาไม่โทม้าแล้วก็นออามน้ำไม่โทน้ำม้าน้ำ ข้อ6คนที่ขายของครับ พ่อค้า เหมือนคำว่าพ่อพ่อแม่ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือพออพอไม่เอกพ่อนะคออาคาไม่โทค้าพ่อค้าเวลาทำแบบฝึกหัดแบบนี้ครับให้เราฝึกอ่าน ผันวรรณยุกต์ไปด้วยนะครับสะกดเหมือนที่คุณทำแบบนี้ครับจะทำให้เราคุ้นเคยกับเสียงของมันนะ ทออทอไม่เอกไม่เอกท่อที่เป็นท่อน้ำอ่ะ ทอแอแทไม่เอกแท่ท่อแท่ก็ไม่มีความหมายดังนั้นต้องเป็นทออทอไม่โทท้อทอแอแทไม่โทแท้ท้อแท้นะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งท้อแท้นะทุกคนเราต้องไม่ยอมแพ้ต่อโควิดนะ ข้อที่8ครับ นาไร่ ขึ้นต้นด้วยคำว่านาเหมือนกันเนาะรอไอไรไม่เอกไร่ไม่โทไร เป็นนาไร่ไม่เอกนะครับข้อ9ครับอุปกรณ์สำหรับคนที่เดินไม่ค่อยสะดวกครับขึ้นต้นด้วยคำว่าไม้เหมือนกันทอเอาเทาเทาไม่เอกเท่าเทาไม่โทเท้า ไม่โทนะครับไม้เท้าแล้วก็ข้อ10ครับ สออีสีไม่เอกสี่ทอเอาเท้าไม่โทเท้าสี่เท้า แต่ข้างล่างเนี่ยสออีสีแล้วก็ทอเอาเท้าไม่เอกเท่าสีเท่าไม่มีความหมายเนาะ <laughs> ก็เป็นสี่เท้านะครับเอาล่ะทีนี้มาดูแบบที่มีตัวสะกดกันบ้างนะครับวออาวอวาววาวไม่เอกสูงขึ้นเป็นว้าวแล้วก็วาวไม่โทว้าวนะครับยังผันได้3เสียงอยู่เนาะวาวว้าวว้าวนะครับอ่ะ คำว่าวาวไม่มีรูปวรรณยุกต์คำว่าว้าวมีรูปไม้เอกคำว่าว้าวมีรูปไม้โท ทีนี้ไปดูที่เสียงครับไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ ไม้เอก มีรูปไม้เอกแต่เป็นเสียงโทมีรูปไม้โทแต่เป็นเสียงตรีนะครับ แต่ถ้าสะกดด้วยตัวสะกดที่เป็นกอไก่บอใบไม้หรือดอเด็กนะครับก็จะผันได้แค่2เสียงนะตรงนี้คุณเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นมากมาร์ก มากกับมาร์กนะครับซึ่งมากเนี่ยจะเป็นเสียงโทนะ มากไม่มีรูปวรรณยุกต์มาร์กมีรูปไม้โทนะครับมากเสียงโท มาร์กเสียงตรีอันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะครับทุกคน ต่อไปตอนที่6มาเติม วรรณยุกต์กันอีกทีหนึ่งครับช่วยเหลือ อันนี้พวกเราลองทำเองนะ5 4 3 2 5 4 3 2คิดค้น5 4 3 2คาดคั้น5 4 3 2เล่นว่าว5 4 3 2ท้องร่วง5 4 3 2ร่วงโรย5 4 3 2ซ่อมแซม5 4 3 2งวงช้าง5 4 3 2ยาวเฟื้อย5 4 3 2ลี้ลับครบนะครับทีนี้มาจัดหมวดหมู่ของเสียงกันนะครับเสียงสามัญเสียงโทแล้วก็เสียงตรีเนาะผ่านได้3เสียงนะครับจำได้ไหมครับว่าเสียงสามัญคือมีรูปวรรณยุกต์อะไร เสียงสามัญของอักษรต่ำคือไม่มีรูปวรรณยุกต์เนาะดูเลยคำไหนที่ไม่มีไม้เอกไม้โทลากมาเลยนะครับ ต่อไปเสียงโทเสียงโทเสียงโทใช่ใส่ไม้โทไหม ไม่ใช่นะครับใส่ไม้เอกแต่เป็นเสียงโท ใส่ไม้เอกแต่เป็นเสียงโทใส่ไม้โทแต่เป็นเสียงตรี ใส่ไม้โทแต่เป็นเสียงตรีลองออกเสียงดูนะว่าทั้ง3คำอยู่ในระดับเสียงเหมือนการไล่โน้ตนะครับอยู่ในระดับเสียงเดียวกันหรือเปล่ายาย มันเคียวอยู่ในระดับเดียวกันเนาะต่อไป ง่วง ร่ม นั่ง มีสูงเสียงสูงขึ้นกระโดดขึ้นเหมือนกันต่อไป ร้าง ล้น ม้วยอันนี้ก็อยู่ในระดับเสียงเดียวกันนะครับผ่านนะทีนี้นำไปใช้กันบ้างครับเติมคำอักษรต่ำให้ได้ใจความนะครับข้อที่1ครับคุณตาต้องจุดๆไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม ยออายอยาย ยายไม่เอกย่ายยายไม่โทย้าย จะต้อง ย้ายนะครับ คุณจุดๆจึงเป็นห่วงคุณตาคุณอะไรล่ะที่คู่กับคุณตา คุณยายนะยออายอยายคำนี้บางทีเราไม่ต้องผันเลยเพราะว่าเราเจอบ่อยๆเนาะ คุณครูลืมจุดๆไว้ตอนไปอบจุดๆลืมอะไรครับรอโอมอรมรอโอมอรมไม่เอกร่ม รอโอมอรมไม่โทรมรมร่มรม ลืมร่มเนาะใส่ไม่เอกตอนไปอบรม ทีนี้ข้อ4เนี่ยโอ้ให้มา3ช่องเลยครับแล้วก็ให้คำว่าวออาวอวาววออาวอวาวไม่เอกว้าววออาวอวาวไม่โทว้าว จะเห็นว่าคำว่าว้าวนะ ใส่ไม่โทนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปเจอคำว่าว้าวแบบใส่ไม้ตรีแบบนี้นะทุกคนอันนี้คือผิดเนาะเพราะว่าคุณนิวบอกไปแล้วว่าอักษรต่ำเนี่ยใส่ได้แค่ไม้เอกกับไม้โทเนาะ เอาล่ะ เด็กร้องอะไรครับ ว้าวใช่ไหมว้าวไม้โทนะเมื่อเห็นแสงแวว แวววาวตอนเล่น เล่นว่าวอยู่ครับครบนะ ต่อไปข้อที่5ก็3ช่องเหมือนกันครับให้คำว่าคอเอียวอเคียวคอเอียวอเคียวไม่เอกเคี้ยวคอเอียวอเคียวไม่โทเคี้ยวเคียวเคี้ยวเคี้ยว คุณยายจุดจุดหมากไปด้วย คุณยายเคี้ยวหมากไปด้วย จุดจุดน้ำตาลไปด้วย เคี่ยวน้ำตาลพวกเรารู้จักไหมครับคือเคี่ยวก็คือใส่ในกระทะหรือภาชนะหรือหม้ออะไรแบบนี้แล้วกวนไปเรื่อยๆจนน้ำมันระเหยไปหมดอ่ะ เสร็จแล้วจึงหยิบจุดๆไปเกี่ยวหญ้าอุปกรณ์ใช้ในการเกี่ยวหญ้าก็คือเคียวนะ เรียบร้อยทีนี้อันนี้ก็จะเป็นเลือกแบบเลือกตอบนะครับแบบเลือกตอบอันนี้คุณจะทำไวๆเลยนะเดี๋ยวพวกเราก็ใครที่รับแบบออนไลน์ไปก็ลองไปทำเองแล้วก็ใครที่รับแบบปริ้นก็ลองไปทำเองดูเหมือนกันนะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ข้อที่5คุณอยากจะเล่าครับ ที่มันไม่ถูกเพราะว่ามันใส่ไม้ตรีเนาะหมอมาเป็นอักษรต่ำใส่ไม้เอกและไม้โทได้เท่านั้นนะครับ อันนี้แอปเฉลยให้ฟังนะครับ ข้อใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง ติ๊กติ๊กติ๊กวรรณยุกต์เดียวกันเหรอ วรรณยุกต์ต่างกัน รูปและเสียงไม่ตรงกัน กล่าวถูกต้อง กดตรวจ เฮ้ยตอบผิด <laughs> อ๋อข้อ10ใช่ใช่เขาถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ดูให้ดีดูให้ดีนะคุณผิดไปแล้วหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ถูกหมดเนาะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวใบงานหน้าเนี่ยเราจะ ลองมาเจาะลึกในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์กันนะครับโดยเราจะเปรียบเทียบ หลักๆระหว่างอักษร ต่ำและอักษรสูงเนี่ยแหละที่อาจจะยังมีหลายคนที่ยังสับสนอยู่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ